ส่วนประกอบสำคัญในการทำเมนูเครื่องดื่มและก็เบเกอรี่ทั้งหมดเลยก็ว่าได้ วันนี้ผมอยากจะมาชวนทุกคนคุยเกี่ยวกับเรื่องตัวข้นหวานกันครับ ผมเชื่อว่าหลายๆร้านก็คงใช้เป็นส่วนประกอบในการทำเมนูเครื่องดื่มไม่ว่าจะเป็นกาแฟคาปูชิโน่เอสเย็นมอคค่าชาไทยโกโก้การใช้ตัวข้นหวานแบบเดิมๆที่เราใช้อยู่เนี่ยเราก็มองว่ามันไม่น่าจะมี pain point อะไรในการใช้งานละแต่จริงๆเนี่ยตอนนี้ผมว้าวมากกับตัวแพ็กเกจใหม่ของตัว Falcon ฮะเป็นถุงบีบแล้วก็มีเกลียวหมุนในการปิดล็อกได้ ซึ่งตอนแรกที่เจอเนี่ยผมก็คิดว่าเอ๊ะทำไมทำมาแพ็กเกจแบบห้าร้อยสี่สิบห้ากรัมแล้วเวลาใช้งานจริงมันจะต้องเติมบ่อยไหมอันนี้ผมได้มาสรุปเกี่ยวกับการใช้งานของตัวถุงใหม่ซึ่งผมมองว่าเขาคิดแทนคนทำธุรกิจกาแฟและเครื่องดื่มจริงๆจากเดิมเนี่ยผมจะเล่า process ว่าเวลาที่ร้านกาแฟหนึ่งร้านจะใช้ตัวข้นหวานในการทำเครื่องดื่มเนี่ยได้ถุงมาละบีบใส่ขวดแบ่งบรรจุเอาไปแช่ตู้เย็นลูกค้าสั่งเครื่องดื่มแล้วก็เอามาบีบใส่แก้วตวงและเทใส่เครื่องดื่มแต่ถุงบีบแบบใหม่เนี่ยฮะในบรรจุภัณฑ์ที่เป็นห้าร้อยสี่สิบห้ากรัมเนี่ยมันมีความสะดวกตรงที่ว่ามันไม่หนักมันไม่ใหญ่มันสามารถปิดฝาได้สนิทและ control ได้ง่ายเวลาที่เราบีบใส่แก้วตวงเราสามารถกำหนดได้ในปริมาณ สามสิบมิลลิลิตร แล้วก็ปิดฝาเก็บได้เลยในส่วนอย่างที่สองครับก็คือเรื่องของการจัดเก็บผมมองว่าตัวถุงแบบใหม่เนี่ยฮะที่เป็นฝาปิดเกลียวล็อกสนิทเนี่ยเราสามารถจัดเก็บแบบไหนก็ได้ถุงเป็นแบบก้นตั้งเราสามารถวางในตู้เย็นได้นั่นมันหมายความว่ามันสะดวกและก็ประหยัดพื้นที่ในการจัดเก็บแบบสุดๆเลยอันนี้คือเป็นในสองส่วนที่ผมมองว่ามันได้ประโยชน์เยอะนะครับในส่วนของการใช้งานสุดท้ายเนี่ยเรามาดูในเรื่องของราคาซึ่งต้องยอมรับตามตรงครับว่ายิ่งแน่นอนว่าเขาซอยแพ็กเกจย่อยมาเยอะเท่าไหร่ต้นทุนค่าแพ็กเกจมันก็เพิ่มขึ้นแต่มันก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นเยอะซึ่งพอเอามาทำเป็นเมนูเครื่องดื่มต่อแก้วแล้วเช่นเมนูเอสเปรสโซ่เย็นเราใส่ข้นหวานสามสิบกรัมเราใช้ตัวถุงบีบเนี่ยต้นทุนมันอาจจะเพิ่มขึ้นประมาณสามสิบสตางค์ต่อแก้วแต่สิ่งที่มันแลกกลับมาครับมันสะดวกมากขึ้นในด้านของการใช้งานผมมองว่าในเชิงของการลดต้นทุนเนี่ยจริงๆมันอาจจะลดต้นทุนในเชิงที่ไม่ได้นับเป็นปริมาณซื้อกับราคาเลยแต่ process ที่มันเกิดขึ้นในระหว่างทางการ operation อ่ะมันทำให้เกิด waste สูญเสียที่น้อยแต่ถ้าหากเทียบตัวปริมาณข้นหวาน Falcon ถุงบีบกับตัวข้นหวาน Falcon ถุงใหญ่ในปริมาณเท่ากันข้นหวาน Falcon ถุงใหญ่แบบเติมเนี่ยจะมีราคาถูกกว่าครับและที่สำคัญเนี่ยผมมองว่าทั้งสองแบบมันมีทั้งจุดดีและก็จุดเด่นกันคนละแบบอยู่ที่เราใช้งานอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมอยากจะมาแชร์ให้กับทุกคนได้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของแพ็กเกจของตัวข้นหวานและก็การใช้งานของมันจริงๆอาจจะใช้เป็นถุงสองกิโลหรืออาจจะใช้ถุงบีบอยู่เนี่ยอยากจะบอกว่าวันนี้ผมรู้สึกแบบเฮ้ยมันว้าวมากจริงๆกับการที่ออกแพ็กเกจใหม่มาทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่คุณเลยฮะว่าธุรกิจเราใช้ปริมาณเยอะน้อยแค่ไหนและควรเลือกใช้ยังไงและใครครับที่สนใจครับตัวผลิตภัณฑ์ของ Falcon ข้นหวานถุงใหม่ก็สามารถสั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่ร้านขายวัตถุดิบอุปกรณ์เบเกอรี่ใกล้บ้านคุณหรือสั่งซื้อผ่านช่องทาง ไลน์ Official at Falcon Professional นะครับผมเชื่อว่ามีแพ็กเกจใหม่ตัวนี้แล้วลองซื้อมาใช้ดูฮะรับรองเลยว่ามันจะทำให้การทำงานคือไหลลื่น flow มากขึ้นและลด waste ในการสูญเสียในบางอย่างได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยครับ